The Voice Pride.
ไอ้เธอมันคือนางแมว ย้วย สวย ไอ้เธอมันคือปีศาจโอ้ย เซ็กซี่ เธอกินผู้ชาย เป็นราหา แล้วจะทาน เป็นในยามราตรี ข้าคือ ยมทูต มารับตัวเธอ เธอเธอ เธอ ไปไปฮะ ไปลงนรกเธอเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกเธอเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปลงนรกเธอเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว เวลาของเธอหมดแล้ว เวลาของเธอหมดแล้ว
อะไรจะทำอะไร
ไปไป
ไปแล้ว
เอ้า
โอดเอา
กราบขอบพระคุณด้วย
รู้สึกเหมือนศาลพระภูมิยังไงไม่รู้
อย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อน
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับผมครับ
เก่งมาก
ขอบคุณ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ค่ะ อู้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อมาร์ส
มอร์ส
Mars
ดีใจที่ได้เจอกันเลย
ดีใจมากดีใจมากขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมาก
สุด
อันนี้คือชุดอยู่บ้านหรือเปล่าฮะ
ตื่นมาแบบนี้เลยค่ะ
เกิดมาแบบนี้เลย
แบบนี้
นอกจากลุ้นเสียงแล้วลุ้นกระโปรงด้วยนะฮะเมื่อกี้
ใช่ค่ะอ่า ลูกดิฉันตกเปลไหมคะ
<laughs> น่าจะยังเห็นไม่ค่อยชัดไม่กล้ามองกันนะ <laughs> แต่เสียงสุดยอดมากนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ๆเนาะ อู้แล้วการแสดงด้วยอ่ะ ไม่ใช่แบบเสียงอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ดูวิธี perform เขาสิ เธอทำอย่างเขาได้ไหมเนี่ย
เธอเธอ
ไม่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 ใช่ผมทำอย่างเขาได้ไหม พี่สองคนอะทำอย่างเขาได้ไหมดีกว่า ผมมาเต้นตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ ไทม์ <laughs> พี่อยู่มาป่านนี้แล้วไม่มีอะไรที่พี่อายแล้ว
มา ทุกวันนี้
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นนักร้องอิสระค่ะแล้วก็เรียนหนังสือด้วย
อ๋อ อ๋อ
เรียนเรียนอะไร
ตอนนี้เป็น นักศึกษา ปีหนึ่งนะคะ เรียนเอกภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ
อ๋อดีจังดีจัง
อุ้ยงั้นโชว์ภาษาอังกฤษหน่อยนิดนิดหน่อยได้ไหมคะ
Everybody all around the world, my name is Mars Rita, and this is The Voice Pride. This is the first season. Of course, this is Thailand!
ปกติเออมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้ตลอดเวลาหรือว่า
ใช่ค่ะ ดูจากซิลิโคน
อ๋อ
ตอนนี้เข้าที่ดีอยู่ไหมคะ
ห่างนิดนึงค่ะ เป็นเทรนด์ใหม่นะคะ ปกติเขาจะทำนมแบบชิดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ชิดค่ะ ชิดรักแร้
อุ้ยเหมือนพี่เลยค่ะ อันนี้เหมือนพี่เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หน้าที่ปวดหัวเป็นของหนูจริงๆหนูต้องเลือกโค้ชสามคนว่าจะเอาคนไหน
อันนี้กราบ ขอบพระคุณพี่แอมด้วยนะคะ ก็คือพี่แอมนี่คือตำนานจริงๆ
ก็คือตัด
คือจริงๆตั้งใจอยากจะเลือกคนที่หันมาคนแรก
เออ
ก็คือคุณเบน
อ่าถ้าสรุปแล้วก็คือตัดตัดกูแล้วล่ะ
แต่ แต่
แต่เขานั่งตรงกับเราพอดี เลือกขอเลือกคุณธามไทค่ะ
ยินดีด้วย
พี่ ขอบคุณครับ
เคมีเราน่าจะเข้ากันนะ
ได้เลยครับแน่นอน
ขอเป็นสาวแต่งงานได้ไหมคะ สมรสเท่าเทียมไงเนาะ